สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Four Gods นะครับผม On Remix นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บเลเวลนะครับผมเก็บเลเวลยังไงให้ไวนะครับเรามีวิธีการ set bot ยังไงให้มันปล่อย auto quest ตอนเรานอนแบบตื่นมาเนี่ยเลเวลแบบว่าพุ่งกระฉูด นะครับผมมันมีวิธีการเซตการทำยังไงแล้วก็เทคนิคในการเก็บให้มันไวเนี่ยทำยังไงนะครับผมจะมาบอกไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมนะครับผมฝากร้านเติมเกม RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย 100% นะครับ สนใจเติมเงินเกมไหนนะครับก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าทาง RICHMAN Shop เนี่ยรับเติมเกมหลายเกมนะครับผมโอเคนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้คุณสังเกตก่อนเลยครับ quest ที่คุณทำเนี่ยนะครับทุกๆ quest นะครับยกเว้น quest ที่มันให้ไปคุยกับคนหรือให้ไปขุดแร่นะครับมันสามารถทำเกินได้นะครับคุณดูที่เมาส์ผมดีๆนะเห็นไหม quest นี้เนี่ยมันให้ กำจัดมอนเนี่ยนะครับผม60ตัวแต่ว่าผมเนี่ยตีไปเกินเห็นไหมครับตีไปเกินแล้วนะครับดังนั้นถามว่าเอาแล้วทำอย่างนี้ทำไมอ่ะนะครับผมทำอย่างนี้เพื่อที่จะให้ EXP เนี่ยมันได้เยอะๆเห็นไหมครับแต่ว่าเราต้องรีบปิดนะเพราะว่าอันนี้ผมติ๊กโหมด auto ไว้ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมกดขึ้นมาดูเด็กเวลามันจะ run ทันทีถ้าเกิดว่ามันถึงศูนย์เมื่อไหร่มันจะคืน quest นี้ทันทีเลยแต่ว่า ถ้าผมยังตีไม่ครบนะครับมันจะยังไม่ขึ้นมานี่ ผมกดลากนะครับดูนะครับมันจะวิ่งไปตีต่อคุณดูนะ60ตัวเนี่ยเท่ากับว่าคุณสามารถตีไปได้ประมาณสัก3เท่า3ถึง4เท่านี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมมันตีเกินไม่ได้อย่างเช่น60มันก็ต้องเป็น120พอ120ก็ต้องเป็น108อ่ะก็คือคูณไปทีละ60 60 60อ่ะผมรู้สึกว่าจะทบด้วยกันประมาณสัก น่าจะสัก3รอบหรือ4รอบนะครับเดี๋ยวมันจะมี ไอตัว ที่มันเป็นแบบว่าทางขวาเนี่ยโผล่ขึ้นมาเมื่อคุณถึงระดับอีกระดับหนึ่งนะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเซตนะครับว่ามันทำยังไงนะครับผมอ่ะ อันดับแรกนะครับการที่คุณจะเล่นแบบนี้แบบปล่อย auto แล้วคุณไม่ต้องไปดูเลยนะครับมันสามารถคุย quest เองวิ่งเองคืน quest เองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันคืนแบบเขาเรียกว่ายังไงเดียคืนแบบ quest ทวีคูณเนี่ยนะถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาตามปกตินะคุณลองเล่นดูได้เลยนะครับมันจะสมมติว่า quest เนี้ยมันบอกให้กำจัดมอน60ตัวใช่ไหมพอคุณตีครบ60ตัวปุ๊บมันจะวิ่งไปคุยต่อเลยนึกออก มันจะวิ่งไปคืน quest ทันทีเลย แต่ว่าอันนี้ของผมเนี่ยมันจะสามารถตีเกิน quest ไปนะครับ ได้ประมาณ 3-4 เท่านะครับผมจำไม่ได้นะเพราะว่าผมอะไม่ค่อยได้ดูนะครับ แต่ว่า EXP เนี่ยมันจะได้เยอะมากคุณลองดูได้เลย เห็นไหมด้านใต้อะนะครับเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีบวกเพิ่มเข้ามาเห็นป่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเงินหรือ EXP อ่ะมาแบบเพิ่มกระจุยกระจายเลยนะครับ แล้วมันทำให้คุณน่ะไม่ต้องไปเจอกับมอนเลเวลสูงแบบไวๆด้วย ดังนั้นเนี่ยตัวคุณเนี่ยมันจะค่อยๆค่อยๆไป แต่ว่าเลเวลมันจะไวขึ้น ในขณะเดียวกันมันจะทำให้คุณเนี่ยสู้กับมอนเลเวลต่ำลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรีบพอครบปุ๊บแล้วคุณไปครบปุ๊บแล้วคุณไปเนี่ยนะครับ รับรองได้ว่าคุณยับนะครับผมยับเยินแน่นอนนะครับผมโอเค เรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ หรือว่าเราจะร้อยครบ quest ก่อนดีนะครับอ่ะร้อยครบ quest ก่อนดีกว่า เดี๋ยวพอมันครบ quest นะครับ คุณจะได้เห็นแบบว่า ชัดเจนแล้วกันว่าเฮ้ยมันประมาณอย่างนี้นะมันเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมยังไม่ตีให้ครบดีกว่า ผมไปอธิบายก่อนนะครับ อธิบายก่อน โอเค วิธีการตั้งถามว่าทำยังไงให้คุณกดที่ตั้งค่าครับ ทีนี้นะครับ คุณมาเริ่มตั้งเลยนะ ผมจะสอนคุณตั้งตั้งแต่ แรกๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับการตั้งค่าด้วยแล้วกันนะครับ interface เนี่ยจำเอาไว้เปิดแค่เพาะตัวเองเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สายตาเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดสูงนะครับผมแล้วก็มันจะมีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไอ้ตรงปีกเนี่ยไอ้ตรงการแสดงปีกเนี่ยจำไว้ว่าติ๊กแค่ตัวเองเพื่อลดความ lag นะครับเราไม่ต้องไปมองปีกคนอื่นหรอกนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับกดปิดกับปฏิเสธให้หมดเลยนะครับผมการสั่นก็ปิดไปนะครับข้อความการเชิญเนี่ยคุณควรจะอนุญาตไว้เวลามีเพื่อนชวนปาร์ตี้มาเนี่ยมันจะได้สามารถกดเลือกรับได้นะครับผม frame rate นะครับผม frame rate เป้าหมายสูงสุดเนี่ยแนะนำว่าให้ติ๊กสูงสุดนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครเปิดตอนนอนแนะนำว่าให้เปิดโหมดประหยัดพลังงานเอาไว้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูการลบนะครับก็คือการสู้รบการยิงนี่แหละนะครับ loop เวลาคุณจะติ๊กเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้ติ๊กไว้ที่ประมาณ 6-7 นะครับไม่ว่าจะเป็นทุกอาชีพอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะวิ่งไปไกลเกินไปนะครับแต่แนะนำว่าประมาณ7เนี่ยกำลังดีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่าอัตราการฟื้นฟูคุณติ๊กก็ประมาณ 80% นะครับทีนี้นะครับผมยันนะครับตรงนี้หลายคนไม่เข้าใจครับอันแรกคืออะไรคือการเปิดการใช้ยันนะครับยันที่อยู่ตรงตัวนี่แหละก็คือยันพลังกับยันป้องกันใช่ปะยันเพิ่มโจมตีกับป้องกันคุณอยากจะให้มันใช้ auto คุณก็เปิดไว้นะครับทีนี้ครับมีตรงนี้อีกครับหลายๆคนบอกว่าเนี่ยแม่งชอบไปตีมอนตัวอื่นชอบไปตีมั่วนั่นนี่นู่นนะครับตรงนี้ครับให้คุณติ๊กเปิดเอาไว้นะครับแล้วคุณต้องระวังเวลาคุณไป on ในโทรศัพท์หรือว่าไป on ในอีมูตัวอื่นเนี่ยมันจะติ๊กกลับมาที่ปิดเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยคุณต้องคอยดูถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยเปลี่ยน emulator บ่อยให้แนะนำกดไว้ที่เปิดนะครับมันจะตีเฉพาะมอนที่ทำ quest เท่านั้นนะครับมันจะไม่ไปยุ่งกับตัวอื่นเลยนะครับผมแค่นั้นเอง ทีนี้นะครับ ตรงแบบการทำ quest เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่แบบดำเนินการก่อนนะครับผมหลังจากภารกิจสำเร็จนะครับ จบก็ดำเนินการใช่ไหมคุณต้องติ๊กตรงนี้ให้เป็นอันนี้ครับ มันจะต้องเป็นแบบการล่าก่อนนะครับผมหลังจากภารกิจสำเร็จนะครับผมล่าต่อก็คือหมายความว่าสมมติว่ามันให้คุณตี60มันจะตีต่อไปจนกว่ามันจะขึ้นว่า max เดี๋ยวผมจะตีให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมสอนวิธีตั้งก่อนจำเอาไว้ว่าให้ตั้งอันแรกนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกค้นหาพฤติกรรมนะครับการใช้โคโดยอัตโนมัติเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณปิดไว้นะครับมันจะเป็นใบที่มัน drop จาก monster มามันจะกดใช้อัตโนมัติถ้าเกิดว่าเปิดเอาไว้นะครับแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยหยุดอยู่กับที่เวลาคุณปล่อยบอทตอนนอนแล้วคุณตื่นมาเนี่ยมันจะหยุดอยู่กับที่นะครับผมดังนั้นคุณต้องกดปิดเอาไว้นะครับเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามผมเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับการตั้งค่าตรงนี้ผมก็เลยมาอธิบายไว้ในคลิปนี้แล้วกันมันเกี่ยวข้องกับการปล่อยบอทความเวลนะครับหรือว่าเก็บเลเวลต่างๆนะครับผมก็คือเอาไว้ที่คลิปนี้ให้เลยแล้วกันนะครับผมต่อมานะครับผมการดำเนินการนะครับผมภารกิจอัตโนมัติเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้คุณเปิด นะครับผมแล้วก็ การใช้ item buff โดยอัตโนมัติเนี่ยจำเอาไว้คุณต้องปิดนะครับเพราะว่าคำว่าใช้ item buff อัตโนมัติเนี่ยมันจะกดพวกโถมังกร buff มังกรในตัวคุณหมดเลยนะถ้าเกิดว่าคุณไปเปิดไว้เนี่ยนะครับมันจะกดมังกรกับเสามังกรก็คือเสา drop เขาคูณ EXP มันกดหมดเลยนะครับดังนั้นคุณต้องปิดเอาไว้นะครับแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยเป้าหมายเนี่ยผมจะบอกให้ว่าผมลองมาทุกอันแล้วทั้งเป้าหมาย HP ระดับสูงระยะใกล้ระยะไกลไม่มีอันไหนดีเท่าอันนี้นะครับผมตามลำดับ HP ต่ำมันจะล็อกมอนง่ายที่สุดแล้วเวลาคุณคลิก มอนเนี่ยให้คุณคลิกครั้งเดียวแล้วปล่อยนะครับเว้นแต่ว่าคุณล้มเมื่อคุณล้มปุ๊บเนี่ย ตัวละครคุณจะจับอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ใกล้ๆที่มีเลือดลดลงมานะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ก่อนอันดับแรกดังนั้นจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณล้มคุณต้องเดินเข้าไปชิดเป้าหมายที่ตัวยิงอยู่นะครับมันถึงจะล็อกตัวนั้นหรือไม่ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือให้คุณกดคลิกเมาส์ค้างเอาไว้ที่บอสตัวนั้นนะครับไม่ว่าบอสตัวนั้นจะไปไหนจะตีคุณกระเด็นยังไงเนี่ยมันก็จะตีบอสตัวนั้นอย่างเดียวถ้าเกิดว่าคุณกดคลิกซ้ายค้างไว้ที่เป้าหมายนะครับผมต่อมานะครับผมก็การโจมตีการอัตโนมัติเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปิดนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแม่งตีมั่วซั่วเละเทะหมดเลยนะครับจำไว้เลยว่าปิดเอาไว้นะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทีนี้นะครับเรามาดูนะครับตรงนี้แหละมันเป็นเทคนิคที่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้เพราะว่าคนที่มาเล่นตอนแรกบอกโอ้โหมันโหดมากสู้ไม่ได้เล่นไม่ไหว ยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยคุณทำตามที่ผมบอกเนี่ย quest ให้ตี60แต่ผมตีเกินนะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับระหว่างนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมก็อธิบายไปเรื่อยนะครับผม การเล่นตัวนี้เนี่ยนะครับผมแนะนำว่าตอนที่คุณเล่นตอนต้นเนี่ยนะครับให้คุณพยายาม เก็บวัตถุดิบมาและเอามาย่อยนะครับผมของที่มันมีระดับ B ขึ้นไปเนี่ยมันสามารถย่อยได้ถ้าเป็น C เนี่ยมันยังย่อยไม่ค่อยได้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นพวกเกรดต่ำๆที่เป็น C ลงไปเนี่ยเขาก็จะเอาไปทำการ เสริมหรือว่าทำให้อุปกรณ์นั้นๆเนี่ยเพิ่มเลเวลของอุปกรณ์ไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเกรด B ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเอามาย่อยเพราะว่ามันจะย่อยได้นะครับหลายๆคนจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันมีบางอย่าง drop มาแล้วก็แบบ ย่อยได้บ้างย่อยไม่ได้บ้างนึกออกป่ะ ดังนั้นก็จะได้ เข้าใจกันชัดเจนนะครับผมว่ามันเป็นไปประมาณไหนใดๆและยังไงนะครับผมก็อธิบายเอาไว้ให้เท่าที่ผมจะ นึกออกแล้วกันนะครับผมแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งครับ การแลกเหรียญเนี่ยมันแลกออกได้แล้วครับแล้วก็รับเข้าได้นะครับระหว่างนี้ผมก็จะขอบอกคำถามที่เขาถามกันมาเยอะๆแล้วกันนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับผมคือเหรียญเนี่ยสามารถเอาเข้าเอาออกได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วงหลังเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะหาเงินง่ายมากนะครับแล้วก็แต้มเขียวก็ง่ายแต้มแดงก็หาง่ายมากนะครับเพราะว่ามันมีดันอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะมีดันเนี่ยนะครับหลายอย่างเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นดัน นี่คุณดูป้อมพวกนี้เนี่ยนะครับอันนี้นะครับปีศาจวชิระลงได้วันละ1ชั่วโมงเปรตอ1ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็จีกุกซอนนะครับจีกุกชอนก็1ชั่วโมงเช่นกันนะครับผมแล้วก็นี่ครับอาซูราก็1ชั่วโมงเช่นกันผมอธิบายมาให้แล้วในคลิปที่วิธีการฟาร์มใบ skill ต่อมาเรามาดูครับป้อมนะครับ ป้อมไอ้อันเนี้ยนะครับมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ว่าคีมวอลมั้งคีมวอลเนี่ยนะครับมันสามารถลงได้ ยาวเลยครับทั้งวันทั้งคืนนะครับคุณสมบัติมันเหมือนกับป้อมทุกป้อมที่ผมพูดมานะครับมัน drop ใบ skill มัน drop ประดับนะครับทุกอย่างแล้วก็ได้แต้มแดงด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ใครอยากจะลงเจดีวิญญาณที่ใช้แต้มซื้อแล้วลงไปอ่ะก็ได้เช่นกันนะแต่ผมบอกเลยว่าไอ้ป้อมเนี่ยไอ้ป้อมคีมวอลเนี่ยอันนี้ดีกว่านะครับแล้วก็มัน drop พวกประดับส่วนใหญ่มันจะเน้น drop พวกประดับแล้วก็ หนังสือ skill นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันไม่จุกจิกไม่เด้งออกนะครับมันสามารถอยู่ได้ยาวๆเลยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยรู้นะครับผมทีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะใกล้ครบแล้วมั้งเนี่ยน่าจะ240ป่าวะ หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ มัน3เท่าหรือ4เท่านี่แหละผมก็ ใช่นี่ไงเห็นไหมถ้าติ๊กอย่างที่ผมบอกดูนะเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะไป auto เองเลยเนี่ยเห็นป่ะไปแล้วนะครับมันให้ยิงตรงนี้ต่อมันก็ยิงต่อเห็นป่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ยิงแค่60นะครับมันจะยิงเกิน quest ทีนี้แหละมันจะทำให้คุณเนี่ย เจอ monster อ่อนลง แล้วก็ EXP ไปไวขึ้น สามารถฟาร์มของได้ดีขึ้น อยู่กับมอนได้นานๆ แล้วก็ของที่คุณควรทำคุณควรจะใส่ไปก่อนเลยเซตเขียวทั้งตัว แล้วก็พยายามนะครับ เก็บของมาย่อย นะครับ ย่อยให้มันได้ของมาเนี่ยไอ้พวกเศษๆเนี่ยผมเก็บไปในคลังหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกเศษอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาคุณย่อยประดับที่เป็น B ขึ้นไป หรือว่าชุด B ขึ้นไปเนี่ยนะครับ BA อะไรพวกนี้นะ BAS เนี่ยเวลาคุณย่อยมันจะได้วัตถุดิบมานะครับ ให้ย่อยทั้งของขาวและของเขียวนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เศษ2แบบก็คือเศษแบบขาวกับเศษแบบสีฟ้านะครับ ซึ่งมันได้จากของขาวกับของเขียวคู่กัน ดังนั้นของขาวของเขียวที่เป็นเกรด B ขึ้นไปแล้วกันผมพูดง่ายๆ B A S เนี่ยนะครับ คุณย่อยให้หมดเลยนะครับ แล้วมันจะสามารถเอามาคราฟชุดได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะสอนวิธีว่าหาของฟ้าหายังไงง่ายๆ ไม่ยากนะครับผมมันสามารถคราฟได้ แล้วมันมีวิธีในการฟาร์มของมายังไงนะครับ ผมจะบอกไว้ในคลิปหน้าแล้วกัน ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับ มันเป็นเทคนิคและวิธีการเซตบอทก่อนนอนนะครับทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถปล่อยเก็บเลเวลได้ไวมากนะครับ แม้เรานอนมันก็ไวมันทำงานเองมันไปเองไม่ต้องใช้อะไรอย่างนั้นนะครับไอ้พวกบอทเบิร์ดไม่ต้องเนี่ยคุณเซตได้เลยจากในเกมทำตามที่ผมบอกนะครับ ไปได้แน่นอน แต่คุณระวังไว้อย่างเดียวห้ามของเต็มนะครับ ถ้าของช่องเต็มเนี่ย มันจะยืนเฉยเลย หลายๆคนงงว่าแบบไอ้ที่ทำไมมันยืนเฉยบ่อยจังวะใช่ครับ ช่องของคุณเต็มครับ เนี่ย ดังนั้นเนี่ยคุณไปพยายามหาช่องของเนี่ยดีๆนะครับ คุณลองเคลียร์ของก่อนบอทเนี่ยให้ดีว่าอย่าให้ช่องมันเต็มเพราะเต็มเมื่อไหร่คุณจำไว้ว่ามันยืนค้างแน่นอน นะครับผมโอเคยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ยังไงผมก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับสำหรับใครจะเติมเงินเกม Four Gods นะครับ ก็ Richman Shop รับเติมนะครับ และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ สนใจยังไงก็กดลิงก์ข้างใต้ได้เลยนะครับผม bye bye ครับ จุ๊บจุ๊บ